สวัสดีทุกท่านครับบูวิลิตครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็มีพระเครื่องมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับก็วันนี้มีนำเสนอให้3รุ่นนะครับเป็นพระที่หลายๆคนรู้จักกันดีนะครับแล้วก็เป็นพระยอดนิยมนะครับมีประสบการณ์มากมายมาพร้อมเลี่ยมทองในราคาไม่แพงเริ่มต้นตั้งแต่เรียกว่าหมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะครับก็ลองมาดูว่าวันนี้เนี่ยผมเองมีพระเครื่องรุ่นไหนบ้างนะครับที่จะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับแล้วก็ใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุนหรือว่าเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปอยากปล่อยอยากเปลี่ยนนะครับส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับแอดไลน์ผมไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพพร้อมราคาเบอร์โทรศัพท์มาได้เลยผมดูแล้วถูกใจจะรีบติดต่อกลับไปนะครับวันนี้มีพระรุ่นไหนบ้างไปชมกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านครับบูวิลิตครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับมาเช้าหน่อยนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ชมพระกันในช่วงวันหยุดนะครับผมเองก็มีพระอยู่หลายรุ่นหลายแบบนะครับ วันนี้ผมมีพระเครื่องที่เรียกว่าอยู่ในเลี่ยมทองนะครับแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่าพร้อมบูชาเลยนะครับในถาดตรงนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นกันเนี่ย หลายๆรุ่นนะครับผมเองก็มีทำคลิปไว้ให้ชมอยู่แล้ว แล้วก็ในบางรุ่นก็ยังไม่ได้ทำวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผม ให้ได้ชมในส่วนของ3รุ่นแล้วกันนะครับที่เรียกว่า เป็นยอดนิยมนะครับแล้วก็ หลายๆคนอาจจะ มองข้ามนะครับอาจจะไปมองรุ่นอื่นๆไปนะครับแต่จะบอกว่าในรุ่นที่ผมกำลังจะหยิบขึ้นมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่แรงไม่แพงเลยนะฮะแล้วก็เป็นพระที่น่าเก็บสะสมนะครับ อย่างเช่นเหรียญรวยๆนะครับเหรียญรวยๆรุ่นนี้เนี่ยจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวนะฮะเนื้อทองแดงแบบนี้นะฮะเนื้อทองแดงลมน้ำตาลแล้วก็ต่อโค้ดบริเวณนี้นะฮะเหนือหัวไหล่ด้านซ้ายมือก็คือขวามือเราซ้ายมือหลวงปู่นะฮะ ก็เป็นหนึ่งเหรียญที่ชื่อดีเลยนะฮะเป็นลักษณะเหรียญที่เป็นวงกลมนะฮะ คล้ายๆกับเหรียญ10นะฮะก็อาจจะใหญ่กว่าหน่อย เป็นเหรียญที่ผมว่าใครที่อยากจะบูชานะครับ ไว้พึ่งพาพุทธคุณหลวงปู่หมุนเนี่ย รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อย่างที่บอกไปว่าราคาไม่แพงนะครับปัจจุบันเนี่ย ถ้าสวยๆเนี่ยก็อาจจะ คือต้องบอกว่ามีตั้งแต่หลักพันแล้วกันนะฮะอยู่ที่สภาพนะฮะหลักพันขึ้นไปนะฮะแต่ว่า เนี่ยฮะอย่างองค์นี้เนี่ยผมเองเนี่ยพยายามหยิบแล้วก็นำเสนอให้เพื่อนๆทุกท่านเนี่ยได้ชมกันในส่วนของพระที่สวยนะฮะเดิมๆนี่นะฮะ นี่ฮะผิวเดิมๆลมน้ำตาลเดิมๆเลยนะฮะนี่ นี่ฮะ ผิวลมน้ำตาลเดิมๆเลยนะครับจมูกเรียบร้อยดีนะฮะยังเห็นลักษณะคือผิวเนี่ยพอเวลานานไปเนี่ยลักษณะเขาจะออกแดงๆนะฮะเนื่องจากการลมน้ำตาลเนี่ยแล้วก็ขึ้นอยู่กับการเก็บด้วยนะฮะนี่ฮะหนึ่งรุ่นนะฮะ ผมจะ หยิบให้ดูในรุ่นเดียวกันเนี่ยสักแบบละ2องค์แล้วกันนะฮะจะได้เปรียบเทียบ นี่ฮะ สภาพสวยๆเดิมๆคือเราอาจจะเห็นผิวนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นอีกผิวหนึ่งอาจจะออก ลักษณะเหมือนรมดำนะฮะก็มีเหมือนกันแต่ว่าในลักษณะผิวที่สวยเนี่ยก็จะเป็นลักษณะออกแดงๆหน่อยน้ำตาลแดงๆหน่อยแบบนี้นะฮะนี่สวยๆเลยนะครับ ใครมองหาอยู่อย่างที่บอกไปนะครับเช่าหาแล้วก็เล่นง่ายเก็บง่ายนะครับ เหรียญรวยๆนะครับจัดสร้างในปี 2543 นี่ฮะ ผิวดีเลยนะฮะอันนี้เรียกสวยเลยนะฮะนี่ฮะเรียกสวยเลยนะฮะ นี่ แบบนี้ผมเองก็มีอยู่หลายๆเหรียญนะฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะผิวเขาจะออกแบบนี้น้ำตาลแดงๆหน่อยก็อย่างที่บอกไปว่าขึ้นอยู่กับการเก็บนะฮะ บางคนเลี่ยมดีเนี่ยผิวก็จะออกมาได้สวย แบบนี้นะฮะ ผมมีเริ่มต้นให้ตั้งแต่หมื่นนิดๆนะฮะแบบเลี่ยมแบบไม่เลี่ยมนะ ใครชอบก็โทรมาถามได้นะครับสอบถามกันได้นะครับในส่วนของเหรียญรวยๆนะฮะ2องค์นี้นะ นี่ โอ้สวยใกล้เคียงกันเลยนะ นี่ฮะ นี่ครับ ถ้าเลี่ยมทองเนี่ย ผมเอง น่าจะมีอยู่ประมาณสัก 2-3 องค์นะฮะแล้วไม่เลี่ยมเนี่ยมีอยู่หลายองค์นะครับ ใครอยากได้แบบเลี่ยมหรือไม่เลี่ยมก็โทรมาสอบถามได้นะครับ นี่ฮะราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่หมื่นนิดๆขึ้นไปนะฮะประมาณนี้ เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยถ้ามีสภาพที่หย่อนสวยเนี่ยราคาไม่ถึงหมื่นหรือว่ายังไงเนี่ยผมจะ มานำเสนอให้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับมาดูในรุ่นต่อไปนะครับ เหรียญ หมุนเงินหมุนทองครับนี่ฮะจัดๆเลยนะฮะผิวจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็น เหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ นี่ปี 2542 นี่ผิวสวยผิวเดิมต้องอย่างนี้องค์นี้เนี่ยมีจานด้วยนะฮะองค์นี้มีจานด้วยเดี๋ยวผม ลงกล้องให้ได้ชมกันหน่อยนะฮะว่า สภาพสวยขนาดไหน นี่ ฝากไปด้วยครับกล้องนี่แกะมาให้ลองใหม่เลยนะฮะนี่ ใครยังไม่มีกล้องไว้ส่องพระนะครับแนะนำเลยนะตัวนี้โคตรชัดสว่างดีเลยนะแล้วถูกมาก ถูกแล้วไม่ใช่ไม่ดีนะดีด้วยนะฮะดูฮะเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นหมุนเงินหมุนทอง18เม็ดหนานะ มีจานนะฮะ จมูกสวยแชมป์เลยทีเดียวนะฮะ นี่ จานคมชัดแล้วก็โค้ดตอกลึกชัดนะฮะนี่ฮะ18 เม็ดหนา ดูยังไงอย่างที่บอกนะครับว่าพระในเลี่ยมเนี่ยถ้า สภาพเขาดีเนี่ย แล้วก็มีความคมชัดเนี่ย พิมพ์ทรงได้อะไรได้เนี่ย ดูง่ายเนี่ยดูตรงไหนเนี่ยผมเองก็เคยแนะนำไปหลายจุดแล้วนะฮะนี่ฮะ ลักษณะของพื้นผิวเหรียญนะฮะ นี่จานมะอาอุนะครับโอ้โหบอกเลยว่านี่ดูจมูก ผิวนี่น้ำตาลเดิมแล้วก็ อย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้เขาจะลมน้ำตาลมาพร้อมเลี่ยมทองนะครับ ทองนี่ก็ตีสักพันปลายๆได้นะหนาอยู่นะครับแบบนี้นี่ฮะ โอ้ใครมองหาพระสวยๆนะครับสวยๆโซนแชมป์นี่องค์นี้ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญหมุนเงินหมุนทอง18เม็ดหนานะครับ นี่ ได้ทองหนาด้วยนะ ทองแบบนี้ก็เอาว่าพันปลายๆต้องมีนะฮะ ล่าสุดผมก็เพิ่งจะสั่งไป กรอบแบบนี้อีก1ใบนะก็เกือบหมื่นแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวลองดูว่าออกมาจะถึงหมื่นไหมนะครับกำลังจะเลี่ยมใส่เหรียญหมุนเงินหมุนทอง19เม็ด19เม็ดหนานะฮะเนื้อเงิน ประมาณนี้ ส่วนองค์นี้นะครับเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทอง19เม็ดนะฮะ นี่19เม็ด นี่ฮะ19เม็ดองค์นี้ก็เรียบร้อยสวยดีผิวเดิมผิวดีนะฮะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ย จะพยายามนำเหรียญที่มีลักษณะเป็นเหรียญที่เรียกว่าอยู่ในเลี่ยมทองนะฮะเพื่อนๆจะได้เห็นกันว่า พระที่เวลาอยู่ในเลี่ยมทองแล้วเนี่ยเขามีความสวยอย่างไรนะฮะแล้วก็มีความ เรียกว่าน่าสนใจอย่างไรนะครับบางทีพระที่ไม่ได้ถูกเลี่ยมเนี่ยเราอาจจะมองดูว่า ถ้าสวยก็สวยเลยนะฮะถ้าไม่สวยก็อาจจะไม่ได้แบบมีเสน่ห์มากแต่พอพระที่ถูกเลี่ยมแล้วเนี่ย ความสวยเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับแบบนี้ใครมองหาอยู่นะครับผมเองมีทั้ง18เม็ดบาง18เม็ดหนาแล้วก็19เม็ดราคาเริ่มต้นตั้งแต่หมื่นกว่าบาทขึ้นไปนะฮะผมมีทั้งพร้อมทองและไม่เลี่ยมทองถ้าอยากได้แบบไม่เลี่ยมทองก็หลักพันเดี๋ยวแบ่งปันกันให้นะฮะ อยากได้พระรุ่นไหนสอบถามกันได้นะครับ แอดไลน์ผมไว้นะครับแล้วก็โทรมาพูดคุยได้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ องค์นี้รุ่นนี้เรียกว่า เหรียญพรหมสี่หน้าจักรพรรดิปี 2545 ดูเอาฮะแดงผิวไฟแดงจัดแดงแบบสุดๆไปเลยนะฮะ นี่ฮะ จะสร้างเพียงเนื้อเดียวแบ่งเป็นต่อโค้ดแล้วก็ไม่ต่อโค้ดเท่านั้นนะฮะเล่นง่ายดูง่ายเอาแดงไว้ก่อนสวยไว้ก่อนจบครับ เพื่อนๆนี่ฮะโอ้โหองค์นี้อย่าให้บอกใครเลย โอ้โหนี่ฮะไม่ต้องลงกล้องเลยนะฮะองค์นี้ สวยมาแต่ไกลนะฮะเดิมดูง่ายๆนะฮะผิวเดิมผิวดีผิวไฟนะฮะแดงเดิมแดงแชมป์ต้องแดงแบบนี้เท่านั้นนะฮะ นี่ฮะ เหรียญลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยนะฮะแต่หลายๆคนเรียกว่าชอบเรียกว่าข้าวหลามตัดนะฮะถ้าข้าวหลามตัดจะลักษณะยาวกว่านี้นะผมว่าอันนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมเรียกว่าจัตุรัสเลยนะฮะแต่ว่าวางในอีกแนวหนึ่งนะฮะนี่ฮะด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับนั่งเต็มองค์อยู่นะฮะ จัดสร้างในปี 2545 ตอนนั้นหลวงปู่หมุนก็ จะมีอายุประมาณ108 ปีนะครับเขาก็จะ ลงข้อมูลไว้ว่าเนี่ยฮะ108 ปีหลายๆคนเนี่ยชอบบอกว่ารุ่น108 ปีราคาเท่าไหร่อันนี้จะตอบได้ยากเราจะต้องบอกรุ่นไปเลยบางคนมาถามพี่มีรุ่น103 ปีไหม คือต้องบอกรุ่นอย่างรุ่นนี้ก็จะเรียกว่าเหรียญพรหมสี่หน้านะฮะนี่ฮะจักรพรรดิตราธิราช อย่างที่บอกไปครับเล่นง่ายเช่าหาง่ายจัดสร้างเนื้อเดียวมีแบบต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนี่ฮะ ดูบริเวณด้านหลังนะฮะ หน้าพรมคมสวยหมดเลยนะฮะเรียบร้อยเนี่ยดูผิวแดงหมดเลยนะฮะเดิมๆดีเลยนะฮะ นี่ ผิวแดงผิวเดิมนะฮะ นี่ โอ้พระสวยมากนะฮะแชมป์เลยนะฮะแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าโซนแชมป์เลยนะฮะแดงแบบนี้ เก็บดีนะครับสำหรับองค์นี้โอ้โหใครชอบนี่ ทักทายเซฮายมาได้เลยนะนี่ฮะอยากได้พระสวยๆนะฮะ อย่างที่บอกไปว่าพระเนี่ยใน3รุ่นที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆได้ชมเนี่ยราคาไม่แรงไม่แพงเลยดูฮะโอ้โหแดงๆแป๊ดๆเลยนะฮะ ชอบองค์ไหนหรือจะรับคู่ได้เลยนะวันนี้ผมมีมาให้เรียกว่า ให้ชมกันอย่างละ2องค์นะฮะนี่ฮะแดงๆเลยนะฮะโอ้โห มาพร้อมเลี่ยมทองก็เรียกว่าพร้อมบูชาเลยนะครับ เหรียญพรหมสี่หน้าเนี่ยจะเป็นเหรียญที่มีห่วงด้วยนะฮะไม่ใช่แบบเป็นเหรียญที่ เป็นสี่เหลี่ยมลักษณะทรงนี้แล้วก็ ไม่มีห่วงไม่ใช่นะฮะเขาจะมีห่วงอยู่บริเวณด้านบนตรงนี้ด้วยนะฮะนี่องค์นี้เนี่ยห่วงเดิมเนี่ยเขาเกี่ยวไว้ด้านนอกนะฮะ นี่ เหรียญพรหมสี่หน้านะฮะ ก็แนะนำกัน3รุ่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังมองหาพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับผมเองก็มีทั้งเลี่ยมทองแล้วก็ไม่เลี่ยมทองนะครับอย่างนี้ครับใครคิดร้ายสะท้อนกลับไปยังผู้นั้นนะครับเป็นเหรียญ มนต์พระกาฬนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ตอนนี้ผมเองก็มีเนื้อทองแดงนะครับ กับเนื้อนวะ ใครมีเนื้อหลักๆนะครับ เนื้อนวะ เนื้อเงินหรือเนื้อทองคำเนี่ย ผมเองยินดีรับเช่านะครับ พระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่บริเวณตรงนี้นะฮะ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ได้ หรือว่าจะเป็นเกจิอาจารย์อื่นๆ ยอดนิยมทั่วไปเนี่ย ต้องการจะปล่อยเนี่ย ผมเองยินดีรับเช่านะครับ ทุกรุ่นทุกแบบนะฮะ ทุกสภาพ จะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยนะครับ อยู่กับสภาพแล้วก็ บางรุ่นที่ ได้เรียกว่าจำนวนการจัดสร้างน้อย ค่านิยมสูงเนี่ย ก็จะได้มูลค่าที่สูงไปด้วยเนี่ยฮะ อย่างเงี้ยฮะ สภาพสวยๆแชมป์ๆแบบนี้เนี่ย แหม มีใครมีอยากปล่อยอยากเปลี่ยนเป็นเงินเนี่ยส่งมาให้หน่อยนะฮะ นี่ฮะ ซ้ายมือเรียกว่าเหรียญมังกรคู่เสาห้ามหาเศรษฐี ขวามือเนี่ยจะเป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองเนื้อเงิน โอ้โหจัดสร้างน้อย แล้วสภาพผมสวยด้วยนะฮะ แบบนี้ใครมีเนี่ย ผมรับเช่านะฮะ ฝากไว้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ อ่ะ ก็ตามสภาวะต้องบอกว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงแนะนำเก็บเลยนะฮะ ใครจะปล่อยก็อาจจะมีราคาเก่าอยู่ก็สามารถปล่อยได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้ามาเก็บพระช่วงนี้ผมแนะนำเลย ถือว่าเป็นช่วงจังหวะแล้วก็ราคาที่ดีมากนะครับ ในทุกๆรุ่นนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันหยุดก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ แอดไลน์แล้วก็เบอร์โทรมีอยู่แล้ว ชอบหรือว่ามองหารุ่นไหนสอบถามกันมาได้ ไม่ต้องเกรงใจครับ อยากจะสด อยากจะผ่อน อยากจะแลกเปลี่ยนพระนะครับ ยินดีครับ แบ่งชำระในการจ่ายก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ ขอให้มีความสุขในวันหยุด แล้วก็ชมคลิปติดตามผมไปอยู่เรื่อยๆ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผม วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ